คันนี้ก็ยางซีลวาล์วแข็งนะครับ ก็รื้อฝาครอบวาล์วมาเพื่อเปลี่ยนด้วยครับ ยางที่แข็งทำให้น้ำมันเครื่องรั่วซึมออกมานะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ นี่คือ ซีลตัวนี้ นี่คือ เปิด อะไรแท้ ยางซีลวาล์วของแท้ใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็เป็น Camry 2.4V นะครับ วันนี้ลูกค้าไม่มีฝาครอบเครื่องมานะครับพอดีเพิ่งซื้อมือสองมา อันนี้ก็เป็นการจ่ายแก๊สสองทางเหมือนเดิมนะครับ เข้าแก๊สเข้า ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เข้าสองทิศทางเลย อัตราเร่งจะดีมากเลย นี่เป็น map sensor แล้วก็ไส้กรองแก๊สนะครับ นี่หม้อต้มเมจิกโอนะครับ ก็จ่ายแก๊สออกจากหม้อต้มสองทิศทางนะครับ ตอนแรงดันนิ่งๆไปเลย อัตราเร่งดีมาก ท่อทางข้อต่อทุกอย่างก็แน่นหนาใช้แคมมาตรฐานโรงงานนะครับ ใช้ยาวๆครับ แล้วก็เป็นฟิวส์ระบบแก๊สนะครับ คันนี้เป็น Camry 2.4V อีกคันนะครับ ลูกค้าเพิ่งซื้อมือสองมา อันนี้ไม่ ได้มาใหม่ 46,000 กว่าๆเองครับ นี่ติดสมาร์ทเกจมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์แก๊สนะครับ นี่เป็นแก๊สอยู่กดเป็นน้ำมัน โอเค นี่กดเป็นแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมจูน Timing Advance นะครับ ก็จะเร่ง สูงสุดอยู่ 4 องศานะครับ 4 องศา แล้วก็เริ่มต้นที่ 2 องศากว่าๆตรงนี้ นะ จูนตามรอบ คันนี้ไปทดสอบวิ่งมาแล้วก็วิ่งดีครับ โปรแกรมก็จูนอัตโนมัติเหมือนเดิมครับ นะ